นี่คือนายก นายขอ นายคอ นายกกินข้าวกับ นายขอกินข้าวกับ
เอาไป
วันหนึ่ง นายขอชวนนายขอและนายกกินข้าว เกิดอะไรขึ้น
นะจากนั้นก็กลายเป็นตุ้มเกือบเป็นโกคันเกควาย
นายกอยากซ่อมบ้าน นายขอและนายคอมาช่วย บ้านซ่อมเสร็จเร็ว นายคอไม่อยู่บ้าน นายกและนายขอไม่ช่วยกันดูแลบ้านให้นายคอ นายกมี นายขอเก่งขนม นายคอเก่งศิลปะ ปรึกษากัน เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ ในถุงที่สวยงาม
หลังจากนั้น นายกก็มีเรื่องกับนายคอ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้
เฮ้ยกูโดนเกลียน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 
สรุปนายกขอคอขิดกันหมดโจรรอดคนเดียว จบ